อ่ะสวัสดีพี่น้องมาไปทุกคนมื้อนี้จะพาอะตอมไปเที่ยว พาอะตอมไปเที่ยว ไปเที่ยวอั่น ห้างโรบินสันเด้อตอมเนาะ เมื่อคืนนี่ว่าที่บ่ฝันกะฝันเป็นเรื่องเป็นราวไปอีกละ <laughs> ฝันว่า ได้กินพอดบักหอยบักหอยกับโอ้แซ่บงัวบักหอยจูบอืม อัน
รถใจเสีย
ฝันฝันที่ฝันคักๆแน่ๆนี่ฝันว่าจะว่าบ้านเลขที่เท่าไหร่ดอกในฝันเป็นบ้านใหม่ จักว่าบ้านเลขที่หนึ่งเจ็ดแปดหรือบ้านเลขที่เท่าไหร่เนี่ยแหละในฝันเนาะ บ้านเลขที่ได้หนึ่งเจ็ดแปดที่ว่าไปในฝัน วันนี้ไปเราบัดไปขายน้ำน้ำ นมเย็น ไปขายนมเย็นไปนะ ไปขายนมเย็นเนี่ยนมเย็นกับว่าขายแก้วละสิบห้าบาท โอ้ยขายเลยแก้วละสิบห้าบาทมันคือสิไปได้กำไรพะนะอีกคนหนึ่งเขาบอกว่า อันอเมซอนเขาขายอัน แก้วละสี่สิบห้าพนเด้พะนะเออ มีคนหนึ่งเขาบอกอ่ะแก้วละสี่สิบห้า มันที่บ่เป็น ฝันคักวันนี้ฝันวันพระเนาะ ฝันวันพระนี่มันที่บ่เป็นหนึ่ง
ได้ยายปิด
หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้าสี่ห้าตีตอม
ยายปิดยายปิด
มันจะเป็นหนึ่งห้าสี่ห้าบ่ฝันวันพระที่ไปอันไหน
ยายปิดโทรศัพท์
มันมันมันจะไปอันไหนมันจะไปลาวหรือจะไปไอ้ตัวอ่ะมันจะไปรอรอลิงแต่ลาวหรือจะไปทอธงชาติไทยวะตอม
ยายปิดโทร
ฮะทอธงชาติไทยหรือรอลิงแต่ลาว
ลกลี
รอลิง
โอ้ยเสียงอะไร
ไปรอลิงแต่ลาวหรือทอธงชาติไทย
เสียงอะไร
เสียงอะไรอ่ะ
เสียงอะไร
ไปรอลิงแต่ลาวหนึ่งหารอลิงแต่ลาวหนึ่งหาสี่หาบ่ หนึ่งหาสี่หาเนาะ เอออันที่ว่าบ้านเลขที่นั่นคือจังบ้านเลขที่หนึ่งเจ็ดแปดนี่แหละ เออยายจับยายจับ
ยายปิดยายปิด
เออเดี๋ยวยายก็จะปิดยายจะปิดยายจบแล้วยายจะปิด คือยังบ้านเลขที่หนึ่งเจ็ดแปดนี่ล่ะไปละไปขายน้ำปั่น ขายน้ำปั่นเนาะเป็นบ้านใหม่เนาะ มันไม่สองสั้นว่าบ้านเจ้าของกับบ่แมน อัน หนึ่งหนึ่งห้า หนึ่งห้าสี่ห้า คันว่าสิเบิ้ลนี่ก็เป็นสี่สี่ห้าห้าเด้อคันว่าเขาความหมายคันสิเบิ้ลได้ พอสิบแก้วละสิบสิบห้าบาท
โอ้ย แดก
กับเขาบอกว่าบ่แม่นแต่แก้วละสี่สิบห้าติเพิ่นว่า
แล้วแต่
ก็เป็นหนึ่ง ให้เป็นตีเป็น ตัวเลขออกมาก็เป็นตีหนึ่งห้าสี่ห้าบ่ไปตีเป็นตัวเลขออกมา
ไปซื้อรถบิดโก้บิด
จับเนาะจับกลับ
บิดโก้บิดโก้
เป็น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 หนึ่งห้าสี่ห้าสี่ห้าหนึ่งสี่หนึ่งห้า
บิดโก้บิดโก้ บิดโก้บิดโก้
สี่ห้าห้าห้าสี่สี่ หนึ่งสี่หนึ่งห้าห้าห้าสี่สี่บ่แบบนี้ หนึ่งสี่หนึ่งห้าห้าห้าสี่สี่บ่เป็นเป็นฝันแบบนี้ อันบ่ได้ลงตัวเลขให้ได้อพี่น้องเอ้ย
อะไร
ไม่ได้ลงเขียนเป็นตัวเลขนะ ฟังเอา
ดับ
ย้ำเอา
ดับบอก
หนึ่งสี่หนึ่งห้าห้าสี่สี่บ่
ดับ
มื้อนี้วัน
ดับ
มื้อนี้วันหยังมื้อนี้วันที่มื้อนี้วันที่สิบสองฝันวันพระเนาะฝันวันพระ
ห้า
ฮะ
ห้า
สิบห้า อะตอมบอกสิบห้าพะนะ
สิบสี่
สิบสี่
สิบสี่หกสิบ
สี่สี่หกเจ็ด อะไรนะ
สิบสี่หกเจ็ด
สิบสี่หกเจ็ดโอ้สิบสี่หกเจ็ด
สิบสิบดิงดิง
อะไรนะ
สิบ
สิบสิบอะไร
สิบดิงดิงแรง
สิบแรงแรงสิบสี่หกเจ็ด
แรง
สิบสี่หกเจ็ดพอนาตอมว่า
แรงแรง
อะไรอะไรต่อไปนะ
แรงแรง
แรงแรงอืมมันนี่ก็วันที่ วันที่เฮ้ยวันที่สิบสอง
ที่หา